โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้จะมารีวิวทีม PVP นะครับผมในเซิร์ฟความสงบสุข 7 นะครับผม เรียกได้ว่าก็ตึงอยู่นะก็ตึงอยู่ แต่ว่าก็เจอแบบข้ามเซิร์ฟเนี่ยพอไหวอยู่ แต่ว่าถ้าแบบว่าเจอพวกหมาลมหรือว่าตัวเก่งๆกว่าเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับผม หลักๆเลยที่ผมแพ้เลยก็คือคนที่แบบเก่งกว่าผม คนนี้ก็เก่งกว่า จะเจอพวกปู่พิษ ปู่ใบอย่างเงี้ย ปู่พิษ ปู่ใบ ก็ถือว่าผมเนี่ยไม่ไหวแล้วเพราะว่า6ปีก SP ผมมันไม่เต็มประสิทธิภาพเนาะ ถ้าแบบเจอ2ตัวนั้น แล้วก็เจออีกตัวนึงก็คือหมาลมกายแท้ แพ้ทางมากครับผม หมาลมกายแท้เนี่ย บอกได้เลยว่างานหยาบครับ ถ้าใครเจอเนี่ย ยิ่งโอ้โห แบบต้อง จัดการเขาก่อนนะ แล้วมันติดสถานะแบบไม่ค่อยติดสถานะด้วย ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ ผมแบบ ใช้ถังซานย่าพันไม่ได้นะ ถ้ามีปู่ใบก็จะดีมากนะครับ อันนี้เขาก็ มีปู่พิษนะ ปู่พิษนี่ก็ดีนะ ผมว่า ถ้ามีก็ใช้อะแต่ถ้ายังไม่มีก็ใช้ถังซานย่าหรือว่าปู่ใบไปก่อนนะสำหรับปู่พิษเนาะ ทีมก็ถือว่าชนะ ได้เก็บแต้มก็เยอะอยู่นะครับ มาดูกันแต่ละตำแหน่งเลยเนาะตัวแรกที่สำคัญเลยครับผมก็จะเป็น6ปีก SP เป็นตัวละครสายค้อนใช้ตัวเดียวนะครับในทีม วงแหวนก็จะใช้เป็น2 1 2 2นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะใช้วงแหวนไหน ส่วนตัวผมเนี่ยเล่นเป็นทีมถึกนะครับในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะฟันไม่ค่อยแรงนะเพราะว่าศัตรูเนี่ยรวมถึงทีมเราเนี่ยยังเหลือเยอะอยู่ มันต้องเหลือศัตรูหรือว่าทีมเราเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเหลือต่ำกว่า9คนนะครับเขาก็จะปักดาบลงหัวนะครับ แต่ว่าถ้าศัตรูเนี่ยเหลือเยอะแล้วเราเหลือเยอะด้วยเกิน9คนมันจะไม่ปักดาบนะแล้วมันจะแบบ damage จะเบานะครับผม ถ้าเราสังหารศัตรูได้2ตัวเนี่ยมันก็จะมีดาบปักลงหัวนะครับก็ประมาณนั้นเนาะ ต่อมาก็เป็น skill นี้ครับผม อันนี้ก็เป็นสายที่1สายที่1เนี่ยก็ แบบว่าถ้าตีเพื่อนตีปุ๊บปุ๊บหรือว่าศัตรูตีปุ๊บปุ๊บตีไปตีไป เราก็จะได้รับ turn ฟรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตีติดโล่นะถ้าเราตีธรรมดาเนี่ยจะได้รับโล่นะครับ อันนี้ก็เป็นเขตแดนเนาะเขตแดนเนี้ยมันจะช่วยให้เราเนี่ย ทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับนี่แต่ว่ามันต้อง ครบเงื่อนไขของมันนะ ถ้าเป็นอันนี้เลยเนี่ยมันก็จะดีกว่านะแต่ว่าผมใช้อันนี้ดีกว่าเพราะว่าผมเล่นทีมถึกนะครับทีมถึกอีกตัวหนึ่งก็ที่ขาดไม่ได้นะก็จะเป็นอันนิ่งนะครับผมอันนิ่งแนะนำให้ทำดาวแดงเลยก็ดีนะแล้วก็ใส่วงแหวน 25,000 ปีขึ้นไป ใส่1หมดเลยนะตอนนี้เพราะว่าผมมีสายเดียวถังซานย่านะครับตอนแรกก็ใส่1หมดเลยแล้วก็ถ้าเราได้สายที่2มาแล้วก็เปลี่ยนวงแหวนที่2เนี่ยเป็นสายที่2นะครับมันจะดีกว่าเนาะ ปูกระดูกครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับทีมถึกนะครับใส่ตอนนี้ใส่1หมดเลยเพราะมีสายเดียว มันศูนย์ก็สายเดียวครับผมและอีกตัวหนึ่งครับผมเป็นหนิวเกาครับ ทีนี้จะเล่นเป็น4 support นะครับจะเน้นแบบว่าให้6ปีกเนี่ยยืนนานๆแล้วก็ ตัวแบกนะครับ ใส่วงแหวนที่2เนี่ยเป็นสายที่1นะครับ ให้ใส่ 25,000 ปีขึ้นไปแล้วตัวละครเนี่ยต้อง4ดาวขึ้นไปนะครับ จะได้แบบดีๆหน่อยนะอันนี้ปู่กระดูกผม3ดาวอยู่นะถ้าเป็น4ดาวเนี่ยผมก็จะใส่ 25,000 ปีนะครับดูง่ายๆนะครับผมตัวไหนที่ควรจะใส่วงแหวนสูงก่อนก็ดูตัวที่ดาวเยอะนะครับตัวที่ดาวเยอะก็ใส่วงแหวนให้มันสูงๆนะครับ อย่าง6ปีกเนี่ยผมใส่ 50,000 แล้วแต่ว่าเอฟเฟกต์มันยังไม่ออกนะครับเพราะว่า มันต้อง2ดาวแดงก็ใกล้จะ2ดาวแดงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเดี๋ยวน่าจะ เติมเก็บเศษวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะได้แล้วนะนี่ขาดอีก20เศษ ก็เติมวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็ น่าจะได้ <laughs> น่าจะได้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ยมีเศษอยู่อีก8เศษแล้วก็ถ้าเติมแพ็คโบนัสเนาะนี่โบนัสรายวันเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสุ่มไงแต่ว่ามันเกลือเกลือเกลือมากๆโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับที่ผมแพ้แล้วก็ผมชนะนะครับ มาดูที่ผมแพ้กันก่อนดีกว่าเนาะ อันนี้นะครับสู้24วินะอันนี้1นาทีกว่าถือว่านานอยู่อ่ะมาดู24วิก่อนที่เป็นหมาลมกายแท้นะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าใครมีหมาลมกายแท้เนี่ย OP มากนะครับผม อันนี้ก็เซิร์ฟน่าจะไล่เลี่ยกันแหละแต่ว่าโอ้โหเก่งเกิน เซิร์ฟ8เนี่ยของเวียดนามเนี่ยผมเห็นอะ กายแท้หมาลมอะบานเลยนะครับเนี่ยมาถึงก็เปิดกายแท้นะดู ขนาดทีมผมถึกนะฟืบโอ้โหหนิวกาวลงไปแล้วครับตัวแรก นี่ตีต่ออันนี้มานาเขาไม่พอนะครับนะ ตะกี้นี้ผมกดออกอะ <laughs> ผมน่าจะกดออกก็ว่าอย่าเป็นไว เอาใหม่เอาใหม่ เพราะว่าผมเจอแบบโอ้โหหมาลมกายแท้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ไหวนะอย่าหาให้ดูครับหมาลมกายแท้ คนนี้ครับคนนี้แบบสุดจริงครับผมหมาลม กายแท้นะแล้วก็3ในนี้ด้วย3ลูกไฟด้วยนะ น่าจะ3ดาวแดง อันนี้เขามีปู่ใบด้วยนะถ้าใครมีปู่ใบด้วยยิ่งโกงนะครับผมบอกเลยทำทีมไวสบายๆนะครับปึ๊บหมาลมเปิด1แล้ว ปึ๊บหมาอีก2ครับปึ๊บ นี่ขนาดทีมถึกนะ ลงไปนอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกหลงๆในวันที่21นะครับปึ้งถังห้าวถังห้าวนี่ไม่ค่อยแรงนะถ้าเทียบกับหมาลมนี่กดออกไปเลยนะครับไม่ไหวครับผมเขาเวล45ด้วยตอนนั้นผมยัง ไม่45ตอนนี้ก็ยังไม่45นะ เดี๋ยวไปดูที่ผมชนะนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูที่แบบ ตึงๆหน่อยอ๋อนี่ความสงบสุข7อันเดียวกัน อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้มีหมาลมกายแท้นะแต่ว่าเขายังไม่ค่อยโหด บางตัวก็ยังไม่ค่อยโหดนะถ้ามีหมาลมกายแท้เอาเป็นคนไหนดี คนนี้แล้วกันนะครับคนนี้สู้นานหน่อยเนาะ สู้นานเนี่ยแสดงว่ายิ่งตึงนะครับผม ผมบอกเลยถ้าใครมีปู่ใบต้นเกมเนี่ยต้องใช้นะครับปู่ใบ ปู่กระดูกนะ ใช้ไปเลยครับ อันนี้เขาแบบไม่ค่อยมีตัว ควบคุมที่ดีๆนะครับ จะเป็นทีมขนาดทีมเขาไม่ค่อยถึกนะแต่ว่าผมก็เอาลงยากนะครับ นี่ ฝึก หลงเนี่ยถ้าใครมีก็ใช้ก็ได้นะ แต่ว่าน่าจะ4ดาวขึ้นไปถึงจะดีนะ พันไม่ติดครับ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ผมไม่ได้กางเขตแดน อ๋อกลางมันตีฟรีก่อนนะครับ แล้วก็กลาง ถ้ากลางเนี่ยมันจะ สะสมถ้าแตกไปเรื่อยๆนะ มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนี่หมาลมเปิดมาครับ ก็ไม่ค่อยเข้า หมูกระดูกได้กดครับ ปึ๊บ เนี่ยขนาด ผมไม่นี่นะ ยังตีไม่ค่อยเข้าเลย ตอนนี้ผมก็วงแหวนเริ่มเยอะขึ้นแล้วเหลือแต่ทำดาวให้2ดาวแดงก็น่าจะแรงขึ้นแล้ว น่าจะอีกรอบหนึ่งอะถึงจะแรงกว่านี้ มีปู่กระดูกก็ดีนะถ้าใครมีเอาลงเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยปู่กระดูกในการทำทีมถึก จะเน้นเป็น damage ก็ได้สวนแรงๆหรือว่าผมเน้นเป็นถึกๆไปเลยเพราะว่า ผมมี6ปีกอยู่แล้วไงเนี่ยเห็นปะ ถ้านานๆเนี่ยเราจะยิ่งแรงขึ้นแล้วก็ดาบลงหัวเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นแนวทางในการเล่นนะครับ6ปีกก็แต่ละเซิร์ฟก็จัดไม่เหมือนกันอะแล้วแต่ว่าคุณมีของมากน้อยขนาดไหนเนาะผมก็ของไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อัพก็อัพเป็น crit rate นะครับแล้วก็วงแหวนเนี่ยออฟไม่ตรงเลยครับจะใส่ออฟนู้นออฟนี้ไปเรื่อยครับเนี่ย speed ก็มีนะเห็นปะ HP ก็มีนะ นี่ก็มีวงแหวนแหละ ATK แต่ว่ามัน 25,000 อันนี้มัน 30,000 เดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนไปเลยดีกว่า ตอนแรกไม่ได้ดูไง ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะมีวงไหนใส่วงนั้นไปก่อนนะครับผมก็ เดี๋ยวก็ได้มาเรื่อยๆครับวงแหวนสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆเนาะถ้าเซิร์ฟเก่าๆแล้วก็อาจจะแบบ ใช้สายอื่นหรือว่าอัพอย่างอื่นเนาะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ